ตื่นแล้วเหรอ รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือไม่
มหาเทพ ทำไมเขาอ่อนโยนกับข้าเช่นนี้ นี่ต้องเป็นห้วงฝันแน่ ในเมื่อเป็นความฝัน ก็สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ฮะ มหาเทพในฝันทำไมเหมือนคนจริงๆแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย ฮะ
เวลาแบบนี้ควรหายใจเข้าออกเช่นไร ก็ต้องให้ข้าสอนเจ้าเหรอ
นี่เป็นธรรมเนียมของพวกเราชาวชิงชิวท่านอย่าทำตัวเป็นบ้านนอกไม่เคยเห็นโลกภายนอกซีซัวมาวิจารณ์ข้า
<laughs> เจ้าเพิ่งอายุ30,000 ปีเป็นแค่ลูกจิ้งจอก ธรรมเนียมแบบนี้เจ้าก็รู้ด้วย
สรุปชาวชิงชิวเรามีธรรมเนียมยังไงเวลาทำเรื่องแบบนี้แม้เซียนที่เกิดที่นั่นโตที่นั่นแบบข้าก็ยังไม่รู้มหาเทพไม่มีทางรู้แน่ เมื่อครู่นี้ท่านหายใจใช่ไหม นี่เป็นข้อห้ามใหญ่ของชาวชิงชิวเราญาติผู้พี่ของน้องหมาป่าเทาที่อยู่ข้างบ้านข้าถูกทางบ้านคู่มั่นฝ่ายหญิงถอนมั่นเพราะสาเหตุนี้มาแล้วเพราะนี่เป็นการกระทำที่ผู้คนดูถูกมาก
ธรรมเนียมนี้น่าสนใจข้ายังไม่เคยลอง ขอลองอีกครั้งตามธรรมเนียมของชาวชิงชิวของเจ้าก็คงไม่เลว
วาจาไร้ยางอายเช่นนี้ท่านก็พูดออกมาได้
เมื่อครู่ใครเป็นคนโอบข้าลงมาเจ้ายังจำได้ไหม
นั่น ก็จริงอยู่ จริงอยู่ว่าข้าเป็นคนโอบท่านลงมานี่เป็นความฝันของข้าข้าอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ท่านเป็นแค่ภาพที่ข้านึกขึ้นมาข้าอยากลวนลามท่านข้าก็ลวนลามท่านแต่ท่านไม่มีสิทธิ์จะมาลวนลามข้ากลับ เอาเป็นว่าในความฝันของข้าไม่มีกฎเกณฑ์อะไรและท่านไม่ต้องมาอ้างเหตุผลอะไรกับข้ามีแต่คำพูดข้าเท่านั้นจึงเป็นเหตุผลเนี่ย ฮะ
ที่แท้ก็คิดว่ากำลังฝัน ก็นึกว่าจู่ๆทำไมเจ้าถึงปล่อยวางได้ขนาดนี้ แถมยัง ไม่โกรธข้าอีกด้วย
อะไรคือคิดว่ากำลังฝัน หรือนี่ไม่ใช่ความฝัน แล้วข้าอยู่ที่ไหนเหรอ แล้วทำไมข้าถึงต้องโกรธ หรือว่า ข้ากำลังลวนลามท่านอยู่จริงๆ นี่ นะ
เจ้าจำได้หรือไม่ ว่าก่อนที่จะหลับเจ้ากำลังทำอะไร
ข้าเหมือนจะความจำเสื่อม
มือเจ้าเย็นมาก เจ้ากลัวเหรอ ข้าอยู่ตรงนี้ มีอะไรต้องกลัว เจ้าแค่นอนหลับจนสับสน บางครั้งนอนหลับมากไปก็จะเป็นเช่นนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าจำได้ไหม ถึงจะจำอะไรไม่ได้เลย ข้าก็ไม่เห็นว่าจะเป็นไร
ในเมื่อ ท่านไม่ใช่ความฝัน แล้วนี่ก็ไม่ใช่สวรรค์เก้าชั้นฟ้าฮะ แล้ว ถ้าเราไม่ได้อยู่บนสวรรค์เก้าชั้นฟ้าทำไมท่านถึงมาอยู่กับข้าได้ล่ะ ยังมี บาดแผลบนตัวท่านเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วพวกเราอยู่ที่ไหน
ไม่มีอะไรหรอกเสี่ยวไป สถานที่นี้เรียกว่าห้วงฝันของอาหลันเหรอ จำได้ไหมว่าเจ้าออกมาจากวังมหารุณตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เพิ่งจะไม่กี่เดือนก่อนตอนที่ท่านอภิเษกมหาเทวี
ดูท่าเสี่ยวไปในยามนี้ จำได้แค่ตอนเป็นจิ้งจอกพูดบนสวรรค์เก้าชั้นฟ้า จึงไม่ได้โกรธข้า แบบนี้ก็จัดการง่ายหน่อย ห้วงฝันของอาหลันเหลอ จะก่อกวนความทรงจำของผู้บาดเจ็บสาหัส
ผู้บาดเจ็บสาหัส ข้าบาดเจ็บอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ ห้วงฝันของอาหลันเรอมีไว้ทำอะไร
สถานที่แห่งนี้คล้ายกับเขตแดนปทุมมา13มาร เย็นฉิวอู้กักขังข้าเอาไว้ เจ้าเป็นห่วงข้าก็เลยรีบมาช่วยข้า
เย็นชืออู้เก่งเกินไปแล้วถึงกับขังท่านได้ถึง2 ครั้ง
เขาไม่เพียงขังข้ายังขังเจ้าด้วย เราอยู่ที่นี่ออกไปไม่ได้ ได้แต่ถูกขังอยู่ในนี้
เจ้าหมอเนี่ย ทำไมถึงได้เลวร้ายแบบนี้นะ แล้ว ทำไมเหตุการณ์ตอนที่เขาขังท่านอีกครั้งแล้วข้ามาบุกช่วยท่านโดยไม่คำนึงสิ่งใดข้าถึงจำไม่ได้เลยล่ะ
เพราะเจ้านอนหลับจนสับสนไงล่ะเสี่ยวไป เจ้ามักจะมาช่วยข้าทุกครั้งในยามที่ข้าถูกกักขังไม่ใช่เหรอ
ท่านรู้แล้วจริงๆว่าข้าคือสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น เหตุใดท่านเพิ่งมารู้เอาตอนนี้
เป็นความผิดข้าเอง
ความจริง ก็ไม่มีอะไร ก่อนที่ จีเหิงจะมาวังมหาอรุณ ท่านก็ดีต่อข้าไม่เลวมาตลอด พอจีเหิงมาแล้ว ท่านค่อยเปลี่ยนเป็นไม่ดีต่อข้า เรื่องนี้ท่านไม่ต้องเก็บมาใส่ใจหรอก จีเหิง เป็นนางในดวงใจของท่าน ส่วนข้า ในยามนั้นเป็นเพียงแค่สัตว์ผู้ตัวหนึ่งในวังมหาอรุณ ข้าข่วนนางบาดเจ็บ ท่านขังไว้เป็นการลงโทษ ความจริงก็ไม่ผิดอะไร ท่านไม่ได้หาข้าช่วงหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรหรอก เวลานั้นท่านกำลังเตรียมงานแต่งของท่านกับจีเหิง งานแต่งมีเรื่องจุกจิกมากมายมาแต่ไหนแต่ไรมีพิธีการสารพัด ท่านลืมข้าไปชั่วขณะ ข้าก็เข้าใจได้ เรื่องสัตว์พูดที่ท่านกำลังโปรดปรานตัวล่าสุด เกือบจะทำข้าตาย ท่านยิ่งไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ตอนนี้ ข้าไตร่ตรองจนหาเหตุผลในเรื่องนี้ได้แล้วข้าสามารถปลงตก หากว่าวันนั้นข้าอยู่นิ่งๆยอมให้ชงหลินขังดีๆ เรื่องเลวร้ายเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ดังนั้น ข้าไม่อาจโทษฟ้าโทษคนทุกอย่างคงเป็นชะตาฟ้ากำหนดไว้ว่าข้าคงจะโชคไม่ค่อยดีนัก ข้าถูกเคี่ยวกรำทุกข์ยากมามากมายในวังของท่าน อาจเป็นสวรรค์อาศัยการนี้มาบอกใบ้ว่าไม่ว่ายังไงพวกเราก็ไร้วาสนาต่อกัน ดังนั้น ข้าจึง
เขียวไป เจ้าคิดจะทำอะไร